ที่พวกมันไม่ได้ก็มีอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็เข้ามา เข้ามาทดสอบ
ครับ
เข้ามาลองมึงกันหน่อยมันจะเป็นยังไง
อืม
ตัวนี้คือคือตัวกัน
ตัวกั้นเลยเนี่ย
แม่จึง
ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวหนักเลยนะแม่
แม่ก็เลยรู้ว่า
ตัวนี้ตัวหนัก
ทำยังไง นี่ทั้งทั้งที่เราจิตของเราไม่มีอะไรเลยเลย
ครับ
ให้ยังไงเขาก็ไม่เปิดรับ
ครับ
โอ้ก็ก่อนที่เขาจะเข้ามา เขาไม่คิดว่าเขาจะมาอยากพ้นทุกข์เขามาอยากทดสอบ
ครับ
การที่อยากทดสอบคนนี้ มันก็เลยเป็นตัวกั้นที่ไม่ให้ อะไรเกิดขึ้นกับเขา
ใช่ใช่
เอาเขาประมาทมาแล้วตัว
มัน มันจะปิดกั้นมรรคผลนิพพานเลย
มันก็ปิดกันเร็ว
ครับ
แม่ก็เลยโอ้ เป็นอย่างนี้นี่หว่ามันว่าล่ะ
ครับ
มันมันมันปัญญามันจะซอกแซกดูดูดูของคนไปเพราะเราเราเคยเจอพวกอย่างนี้มันเป็นยังไงยังไงแล้วก็ทวนทวนของเรานี่แหละทวนตัวของเรา
ครับ